ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Life Simple Man นะครับ ก็คลิปนี้นะครับ กลับมาเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับรถ Benz ดับเบิลยู สองศูนย์สอง หรือ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ เครื่อง เอ็ม หนึ่งสิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับผมหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานนะครับ เพราะว่า ตัวผมเองนั้นทำอะไรหลายอย่างนะครับ ทั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวที่บ้านและการงานนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ สิ้นเดือน ยังอยู่ในฤดูสปริงของประเทศรัสเซียที่ผมอาศัยอยู่นี้นะครับ ก็คอนเทนต์ในวันนี้ก็เลยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ รีวิวนะครับกรองน้ำมันเครื่องที่ผมเลือกใช้นะครับ แล้วก็เลือกเอ่อที่จะ นำมาเปลี่ยนใช้ในรถของผมนะครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการ unboxing นะครับ แล้วก็ compare หนึ่งต่อหนึ่งกันไปเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ผมมีกรองอยู่ที่ผมเนี่ยสี่ยี่ห้อนะครับ สามยี่ห้อนี้จะเป็นยี่ห้อที่ผมเลือกใช้มาแล้ว ออย่างน้อยประมาณสองครั้งนะครับ ส่วนอันนี้ซื้อมาลองเฉยๆ นอกจากนี้ผมก็มียี่ห้อที่เคยซื้อมาลองแล้วนะครับ เช่น ยี่ห้อเฟบี้ผมก็เคยลองแล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อมาใช้อีก เพราะว่าผมอยากจะใช้ของ เกรดดีๆไปเลยนะครับ ซึ่งก็คือสามยี่ห้อนี้ ยี่ห้อนี้ก็เคยลองแล้ว แล้วก็สองยี่ห้อนี้ ความรู้สึกผมนะ ใช้จากความรู้สึกเลย ผมว่าสองอันนี้ดีที่สุด ยี่ห้อ Bosch กับยี่ห้อเฮงซึ่งยี่ห้อเฮงเนี่ยอาจจะ เคยได้ยินผมพูดไปในคลิปก่อนๆนะครับผม โอเคครับ ไม่เสียเวลาเรามาเริ่ม unboxing กันเลยนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง ก็ยี่ห้อแรกที่เราจะมาดูกันนะครับ ก็คือยี่ห้อ Valeo นะครับ ยี่ห้อนี้ผม ตอนอยู่เมืองไทยผมไม่เคยเห็นว่าจะมีขายนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยก็จะมียี่ห้อมาน มานเคนเมา อ่าแล้วก็บอช สี่ตัวนี้ นอกจากนั้นเนี่ย มันน่าจะเป็นของจากจีนนะครับ ซึ่ง ที่ยุโรปเองเนี่ยก็มีอ่าเป็นกองอ่าเป็นแบรนด์ดังเนี่ยแหละ แต่ว่าผลิตจากจากจีนก็มีนะครับ อันนี้ต้องยอมรับใน โลกแห่งทุนนิยมความจริงนะครับ ก็แบรนด์ Valeo นะครับ เป็นใครที่ใช้รถยุโรป บางท่าน ถ้าเวลาที่ถอดอะไหล่แล้วเนี่ยก็จะเห็นยี่ห้อ Valeo ไม่ว่าจะเป็นพวกตระกูลไดชาร์จไดสตาร์ท ใบปัดน้ำฝน หรือว่าพวกถ้าพวกเปอร์โยซีตองเนี่ยจะใช้เยอะนะฮะ Valeo ส่วนของเบนซ์เนี่ยก็มีก็มีให้เห็นนะ ซึ่งเขาก็เป็นบริษัทซัพพลายเออร์ในการผลิต รถยุโรปนะครับในหลาย ๆ ค่าย โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะว่ากล่องนี้ รหัสอะไรและข้อมูลอะไรบ้างที่ฝากล่องนะครับ ก็ part number นะครับ ห้าแปดหกห้าหนึ่งเจ็ด ตัวนี้จะ เขียนไว้ว่า made in Poland นะครับไม่รู้เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า ซึ่งก็ก็มีหลายยี่ห้อนะครับที่ผลิตในโปแลนด์แล้ว แล้วก็ ใน ยุโรปเองนั้นเนี่ยกรองที่ใช้กับเครื่อง เอ็ม หนึ่งสิบเอ็ด เนี่ย มันจะยังมีรถอีก สองสาม ยี่ห้อนะครับที่ใช้กรองชนิดเดียวกัน ก็อย่างที่ผมรู้ๆมาก็เขาจะเขียนอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมี Volkswagen ก็ใช้นะครับในบางรุ่น Volks ยุค เก้าสิบ เนี่ยก็จะใช้กรองตัวนี้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเครื่องสเปคไหนนะที่ใช้ แล้วก็มี Daewoo ที่เขาเขียนไว้ ก็จะเป็นพวกซังยองมัสโซนะครับซึ่งเอาจริงนะผมไม่เคยเห็น ขับในประเทศที่ผมอยู่เลยนะในประเทศอื่นอาจจะมีในไทยเนี่ยเคยเคยเห็นกันอยู่แล้วซังยองมัสโซ รถแดวูซึ่ง ก็ที่หลายๆคนรู้นะครับว่าในยุค เก้าสิบ เนี่ย ใครที่อยู่ในยุคนั้นก็จะเห็นนะครับวิ่งในบ้านเราอันนี้มี นะ ก็ ข้างกล่องเขาก็จะเขียนว่า เวลาซ่อมนะครับใช้ประมาณสามสิบนาที ความยากอยู่ที่ระดับปานกลางแล้วก็มีข้อมูล support ออนไลน์ในเรื่องของ ใช้น้ำมันตัวไหน torque เท่าไหร่เขามีให้นะครับ แล้วก็ กรองตัวนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อเดียวเลยที่ผมเห็นว่าเขาระบุมาเลยว่า สามารถใช้ได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ เป็นยี่ห้อเดียวเลย ซึ่งสเปคเขาให้มาเหนือกว่า กรองแท้เบนซ์เนี่ยนะครับกรองแท้เบนซ์นี่เขาก็จะเขียนว่าหมื่นกิโลต้องเปลี่ยน Service A นะ ส่วนยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อเดียว ที่เขาเขียนว่า หมื่นห้าพัน แต่ถ้าเอาจริงๆใช้กันก็ผมว่า เจ็ดพัน โลก็เปลี่ยนกันแล้วฮะ เพราะว่าสามารถทำเองได้อะไรไม่แพง ส่วนความละเอียดในการกรองนะครับ เขาจะเขียนว่า stop สี่สิบ ไอ้รหัสตัวหลังนี่ผมไม่แน่ใจนะอาจจะเป็นพวก อนุภาคความเล็กของฝุ่นนะครับผม เศษผงสี่สิบผมไม่แน่ใจ ยู เอ็ม หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกัน <coughs> ก็เวลาเราเปิดกรองมาแล้ว เกือบทุกยี่ห้อนะครับเขาจะให้ประเก็น ฝาครอบ oil filter housing มาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี copper washer ตัวล่าง ตัวถ่ายน็อตก้นแข้งมาให้ด้วยนะครับเกือบทุกยี่ห้อเลยยกเว้น Hengst เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันสดๆนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ เนื้อกระดาษกรองก็สภาพ โอเคนะครับ สีน้ำตาลเข้ม ผมเองคงจะไม่ได้รีวิวพิสูจน์อนุภาคความละเอียดของการกรองอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าผมเป็นแค่ user นะครับ ผมแค่ unboxing แล้วก็ อ่านฉลากให้ดูนะครับ เผื่อใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ชอบใน เบนซ์รุ่นนี้นะครับ ดูแลรักษาเอง ถ้าใครที่อยากสนุกก็สั่ง eBay สั่งเมืองนอกกันได้นะครับ เดี๋ยวนี้ช่องทางเรา อะไรอะโลกาภิวัตน์ globalization ก็เดี๋ยวถอดถอดไว้อันนี้แล้วกัน ต่อมานะครับกรองยี่ห้อ Hengst อันนี้ก็อย่างที่ผมได้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ในตอนที่ผมได้ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเมื่อปีที่แล้วนะครับ ใครที่จำได้จะได้ยินผมพูดยี่ห้อนี้บ่อยๆซึ่งยี่ห้อ Hengst เนี่ย ถ้าใครที่สังเกตดีๆนะครับ ที่ฝา กรองน้ำมันเครื่องที่รถเนี่ย มันจะมีเขียน ยี่สิบห้า เอ็น เอ็ม แล้วก็จะมีคำว่า Hengst ประกบอยู่นะครับ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตอนที่รถเบนซ์เนี่ยผลิตเนี่ย บริษัท Hengst เนี่ยเขาเป็นซัพพลายเออร์ ในระบบของกรองน้ำมันเครื่องของรถเบนซ์นั่นเองนะครับ เขาก็เลยพิมพ์ตา Hengst ไปที่ฝากรองด้วย ซึ่ง ก็จะแสดงเห็นว่ากรองเนี่ยมันคืออะไร โอ อี เอ็ม นะครับ แต่อาจจะทำมาเป็น after market แต่ก็ให้มั่นใจได้ว่าสเปคขนาดไซส์แล้วก็มาตรฐานของ filter media เนี่ยเขาได้มาตรฐานแน่นอน แต่เสียดายนะครับ ผมไม่เคยเห็นยี่ห้อนี้ขายในเมืองไทย ซึ่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาไม่สั่ง อาจจะให้เปอร์เซ็นต์น้อยหรือเปล่า หรือว่า เอเจนต์ไม่มา ก็ ว่ากันไปครับ ก็ยี่ห้อ Hengst นะครับ กรอง รหัสยาวหน่อยนะ อี หนึ่ง สอง เอช ดี สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็เป็นกรองที่ made in Germany นะครับ ก็ถือว่าเป็นของคุณภาพที่ดีนะครับ อือฮึโอเค เรามา unboxing กันนะ นี่ผมยังไม่เคยเปิดนะ ก็ โอเค กรอง Hengst อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในกล่องเนี่ยเขาจะมีมาให้แค่ O-ring ฝาบนอย่างเดียว นะ แต่ O-ring เขาเนื้อดีเลยแหละ หนากว่าของ Valeo แต่ Valeo ผมใช้ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนเนื้อกระดาษกรองเนี่ย ถ้าเอาแบบไม่ลำเอียงเลยนะ ถ้าผมแบบไม่รู้เลยนะว่านี้ผลิตที่ไหนนี้ผลิตที่ไหนเนี่ย ผมจับเนี่ย ผมดูเลยว่า อันเนี้ย เนื้อดีกว่ามากของ Hengst อืม ดูแล้วมันทนกว่า firm กว่า แล้วก็ ดูแล้วน่าจะกรอง <coughs> ความละเอียด ได้มากกว่านะครับ นี่ Made in Germany ชัดเจนนะครับ แล้วที่ผมชอบก็คือ เขาจะมีอะไรอะ แป้นตัวหมุนตัวหนุนนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง มันจะทำให้เวลาเราใส่เนี่ย แล้วเราปิดฝาบิดเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้กรองอ่าหมุนลื่น ไปกับฝาด้วยนะครับ ซึ่งมันจะทำให้กรองเนี่ยเกิดความผิดพลาดในการใส่น้อยมากนะครับ ซึ่ง ผมเคยเห็นกรองบางยี่ห้อนะที่ ราคาถูกลงมาเนี่ย ฝรั่งเขาเคยใช้นะครับ แล้วเขาก็ทดสอบ แล้วเขาก็ออกมาบอกเลยว่ากรองเนี่ยมัน fail มัน fail โดยที่ตัว body เนี่ย มันบิด พอมันบิดเสร็จเนี่ยกรองมันเปิดกระดาษเนี่ยมันแตกออกมานะครับ ซึ่ง ก็สร้างความเสียหายนะครับ แล้วก็ทำให้ต้องเปลี่ยนอีกรอบ เสียเงินเสียเวลา เสียความรู้สึกด้วย นะ ก็ ว่ากันไปนะครับ ของมีหลายเกรดเลือกใช้ดีๆเข้าไว้นะครับ อือฮึ โอเค ต่อมานะครับ เป็นยี่ห้อ ชื่อดังเมืองไทยมีขาย แต่ผมไม่รู้แหล่งนะ เพราะว่าเห็นว่ามันมีหลายซอส แล้วผมก็ทำคลิปนี้ไม่ได้ต้องการจะ discredit ใครนะครับ เพราะว่าคนที่ทำธุรกิจด้านนี้สั่งของอาจจะมาเห็นคลิปนี้ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผม ไม่ได้จะ discredit หรือว่าอะไรใครท่านทั้งหลายนะครับ รีวิวนี้เป็นรีวิวเพื่อความชอบส่วนตัวล้วนๆสำหรับใครที่ แฟนพันธุ์แท้นะครับ อยากรู้ว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ยี่ห้ออะไรกันบ้าง ก็ยี่ห้อ Bosch นะครับ เป็นยี่ห้อที่ผมใช้มาหลายครั้งเหมือนกันนะครับ ก็รหัสนะครับ พี เก้าหนึ่งสองสอง นะ แล้วก็ Made in Germany นะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็น Bosch ที่ใช้แล้วรู้สึก มั่นใจในการเปลี่ยน นะ รู้สึก ไม่รู้สิว่ามันจะรู้สึกยังไง มันรู้สึกมั่นใจอะแบบของมันดีอะชัวร์ งานชัวร์ <coughs> โอเคครับ ทีนี้เรามาดูข้างในกัน เนื้อ media นี่ firm อันนี้นะครับก็มี O-ring สีดำนะ แต่เขาโรยแป้งไว้ แล้วก็มี copper washer เหมือนเดิมนะครับ มาตรฐาน ทีนี้เรามาดูเนื้องานกันนะครับ <coughs> ก็ตัว filter media นี่เป็น fleece นะครับ แน่นอน ผมลืมไป fleece กับ paper Valeo เนี่ย paper ตัวนี้เป็น fleece เนื้อมันจะไม่ใช่กระดาษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันกึ่งกึ่ง มีใยอะไรของมันก็ไม่รู้อะศัพท์เทคนิคมันเยอะนะครับผม ก็เท่าที่ผมจำได้นะครับ เนื้อแบบนี้ ตัวเฟรมแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับยี่ห้อมานนะครับ ซึ่งถ้าที่เมืองไทยยี่ห้อมานเนี่ยก็พรีเมียมครับ ส่วนตอนนี้ Bosch อย่างที่ผมบอกนะครับ Made in Germany สังเกตให้ดีเนื้อนี่ เหมือนเหมือนกันเลย แต่ Hengst นี่จะเขาจะ ใช้ fleece ที่ยาวกว่านะครับ ซึ่งเวลาเขาพับเหมือนพัดที่เด็กเล่นกันแล้วเนี่ยมันจะละเอียดกว่า นี่ Bosch นี่ยังถือว่า ใช้ fleece คุณภาพดีเหมือนกัน แต่ว่า เนื้อ fleece กองเนี่ยน้อยกว่า Hengst เพื่อนๆคงเข้าใจนะครับผมเนี่ยดูดูให้ดีมันต่างกัน เนื้อ fleece ของ Hengst ดีกว่ามาก อืม ทีนี้ยี่ห้อต่อมานะครับ ผมเองตอนแรกก็อ่านไม่ค่อยออกไม่รู้จะอ่านว่าอะไรนะเมเล่แต่ ดูจากคลิปต่างประเทศแล้วเขาอ่านว่าไมลี่นะครับ ซึ่ง ผมเองได้เสาะหานะครับว่า ไอ้แบรนด์นี้มันมาจากไหนเนี่ย เพราะว่ามันมีหลายแบรนด์นะครับที่ ผลิตจาก outside ยุโรปเนี่ยอาจจะก็เมืองจีนนั่นแหละพูดกันตรงๆเลย ไม่จีนก็เกาหลี มีอยู่สองที่ แล้วก็ แต่เวลาเขาจดทะเบียนเนี่ยเขาจะจดที่เยอรมัน แล้วเขาก็จะใช้ชื่อภาษา เยอรมันนะครับ แล้วก็ ตีกา ทุกอย่างเขียนเป็นเยอรมันหมดเลย แต่ว่าตัว product เนี่ยผลิตจากที่อื่น ซึ่งผมได้เสาะหาข้อมูลมานะครับ ได้ข้อมูลมาว่าไมลี่เนี่ยเป็นของเกาหลี ซึ่งผมก็ไม่แปลกใจ เพราะว่าอย่างที่ผมพูดไปหลาย ๆ ครั้งนะครับ เขามีซังยองมัสโซนะครับ ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ใช้เครื่องเบนซ์ เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง ซึ่ง แน่นอนครับเขาต้องมี maker ในเกาหลีที่ผลิตอะไหล่ซ่อมตัวนี้ที่ได้ลิขสิทธิ์ในการผลิตเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ก็ถือว่าเป็นยี่ห้อนี้ แล้วก็ คงเอามาขายในยุโรปด้วย อ่า <coughs> นี่เรามาดู มี O-ring copper washer เหมือนเดิมนะครับผม นี่เรามาดูเนื้อ เนื้องานก็ ไม่ใช่กระดาษนะ ตัวนี้ยัง มีความเป็นกระดาษมากกว่า ที่จะใช้ เป็น fleece filter นะครับ ก็ถือว่างานดีนะไมลี่ ราคานี่ เอ่อเกือบเท่าเฮงกับ Bosch เลยนะ ตอนที่ผมซื้อเนี่ยผมจำได้ก็เลยอยากลองนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลองสักทีนี่ซื้อมาหลายปีละ ก็ เปรียบเทียบนะครับ ความละเอียดใช้ได้แต่ใช้เนื้อกระดาษที่มีความเป็นกระดาษมากกว่า Bosch กับ Hengst นะครับ ส่วนเฟรมก็คล้ายๆกัน นะ ก็เดี๋ยว ในอาทิตย์นี้นะครับผมจะต้องทำ service B B นะครับของ รถเบนซ์ของผมนะครับเพราะว่ามันวิ่งมาสองปีแล้วไม่ได้ซ่อมอะไรเลยนะครับแต่ว่าเนี่ยผมเช็คแล้ว มีอะไรซ่อมเยอะเยอะมากๆเลยเพราะว่า สองปีผ่านสองฤดูหนาวเนี่ยกับรถยี่สิบปีบวกบวกเนี่ยมัน อะไรอะไรมันเสื่อมเยอะนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ อย่างที่เพื่อนเห็นรีวิวกรอง ดูเนื้อดูอะไรดูให้ดีเดี๋ยวผมจะซูมใกล้ๆนะ เอาละครับ ตัวขวาสุดนี่ไมลี่ ตัวนี้ Bosch เนี่ยเดี๋ยวเอาด้านที่ ตัวพับไม่ติดกาวมาให้ดู อันนี้ Hengst อันนี้ Valeo นะครับ โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับ เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วนะครับกับการรีวิว unboxing เล็กๆน้อยๆนะครับ ของกรองน้ำมันเครื่องที่ผมเลือกใช้ ในการ service รถ Benz ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ผมนะครับเครื่อง เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับข้อมูล เกี่ยวกับรีวิว กรองยี่ห้อต่างๆที่ผมเลือกใช้นะครับ ก็ยังไงขอบคุณสำหรับ ทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ทุกการติดตามนะครับถึงแม้ว่า คอมเมนต์จะมีน้อยหรือว่ายอดไลค์จะมีน้อยแต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับซึ่งผมเองก็รู้สึกดีนะครับ เพราะว่าช่องของผมเนี่ย ข้อมูลหรือว่าเนื้อหามันค่อนข้างจะเฉพาะทางมากๆนะครับ ก็ใครที่มาติดตามหรือว่ามาเห็นมองผ่านก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมเองก็ ไม่ได้หวังว่าจะเป็น คนดังหรือว่าคนเก่งอะไรแค่รีวิวแล้วก็ แชร์ประสบการณ์สิ่งที่ผมได้ทำได้ใช้แล้วก็ได้ดูแลรักษาสิ่งที่ผมชอบนะครับ ก็ไม่เสียเวลาครับยังไงฝากติดตามคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้คลิปเบนซ์กำลังจะลงมาเรื่อยๆนะครับก็ ใครที่ชอบก็ติดตามกันนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ